มาดูไฟฉายจีนสั่งมาจากแอปออนไลน์ ก็น่าใช้ เห็นว่ากันน้ำได้ด้วยกันฝุ่นได้ด้วยนะครับขนาดกระชับมือ ความสูงก็ประมาณ12เซน ไม่ถึง5นิ้วดี เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ประมาณ 2.7 เซนไม่ถึง3เซนนะครับตีคร่าวๆประมาณ1นิ้ว การใช้งานก็ไม่ยากเลยแค่กดเปิดตรงนี้ แสงสว่างจะเป็น2 step อันนี้จะกด step ที่2ก็จะเบาลงนิดนึงสามารถซูมได้ หรือขยายวง ของดวงไฟได้โดยการดึงเข้าดึงออกของปลายกระบอกไฟฉายตรงนี้ นะใช้มือเดียวก็ได้คล่องตัวเลยนะ สายเสียบนะครับจะมีอะแดปเตอร์ ยางป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำด้วยค่อนข้างดีเลยนะครับเป็น USB-C เขาให้สายมาด้วย ส่วนแบตเตอรี่อยู่ข้างในสามารถถอดออกมาเปลี่ยนหรือถอดเปิดเข้าไปดูได้โดยการหมุน เกลียวตรงนี้นะครับหมุนทางทิศนี้นะ ผมจะหมุนให้ดู หมุน เห็นไหมครับจะเห็นแบตเตอรี่เลยชัดเจนนี่ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ มาดูว่าเขามีปัญหาอะไรไหมใส่กลับเข้าไป น่าใช้นะขนาดกระชับมือ ตรงด้ามนี่เขากัดลายมาให้เรากระชับมือด้วยตรงนี้มีซีลยางกันฝุ่นด้วยกันน้ำได้น่าจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะลูกยางดูใช้ได้เลย ขันกลับไขกลับเข้าไป นะครับ มีสายคล้องมือมาให้ด้วย นะ เนี่ยประมาณนี้น่าใช้เดี๋ยวต้องไปถ่ายกลางคืนอีกทีนึงอันนี้มาดูการใช้งานค่ำคืน นี่ step 1 step 2ปิด step 1อันนี้ซูม โอ้ไกลเลยนู่นไปไกลมากเลย นะ step 1ซูมนะลองดูซูมไกลๆ สัก100 เมตร เห็นเลยเห็นแนวต้นกล้วยตรงนู้นเลยไกลมาก